<laughs> ครั้งแรกกับการอยู่รวมกันนะคะทุกคน <laughs> ก็ยังแบบตึงๆกันอยู่นะคะ เศรษฐีนอนแล้ว มั่งมีก็นอนแล้วเหรอลูก ส่วนร่ำรวยจะหวงของนะคะทุกคน หวงสิ่งของ ไหนลูก ส่วนนำโชคก็ ยังตึงๆอยู่นะลูกเนาะ เดี๋ยวก็ชินนะลูกเนาะอยู่กับพี่เขาไปก่อนนะลูกเนาะ นำโชค มีขู่กันด้วยนะคะวันแรกที่เอาเข้ามานอนใช่ลูกนอนเลยอ่ะดู มั่งมีกับเศรษฐีรักกันมากเลย สองพี่น้องเนี่ยเขาจะนอนใกล้กันตลอดนะคะทุกคนทั้งตอนเย็นตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะนอนติดกันเลย <laughs> ส่วนร่ำรวยก็จะหวงของเหรอลูกหวงแม่เหรอ น้อยใจเหรอวันเนี้ย พาใครเข้ามาอยู่ด้วยนะแม่เหรอลูก พาน้องเข้ามาอยู่ด้วยลูกให้น้องอยู่ด้วยเนาะ สงสารน้องโอเคไหมคะเดี๋ยวนะคะ ร่ำรวยรักน้องนะลูกนะให้น้องอยู่ด้วยเนาะให้น้องโชคอยู่ด้วยนะลูกเนาะ <laughs> หวงของดูมานอนเฝ้ากระบะทรายเลย นอนเฝ้าไอ้ถาดรองหนะใส่น้ำ <laughs> ดู ปกติที่ของเขาจะแบบอยู่ด้านบนนะคะทุกคนเวลานอนตอนบ่ายอันนี้ให้ข้าวเที่ยงกันหมดแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยว เด็กๆก็จะนอนกันแล้ว <laughs> เหลือนำโชคนำโชคนอนสิลูก โชคนอนเลย ดมกลิ่นอยู่ อ่ะ ว่าไงคะนอนเลยลูกนอนเลยนอนกับพี่ๆเขานะคะ เขายังแบบว่าระแวงอยู่นะคะทุกคน ยังไม่คุ้นยังไม่ชิน ยังแปลกที่อยู่ ยังแปลกที่อยู่ <laughs> ให้น้องอยู่ด้วยนะคะดู นอนเฝ้า นี่ค่ะฝนเข้ามาถ่ายข้างในกรงเลยนะคะทุกคน <laughs> ด้านบนไม่มีใครนอนเลยวันเนี้ย <coughs> นอนสิคะนำโชคนอนสิลูก นำโชคนอนสิ อ่ะนำโชคจะเอามุมไหนเลือกเอาเลยนะมุมใครมุมมันนะลูกนะ ที่ใครที่มันนะลูกจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะคะ นำโชค แต่งตัวอยู่เหรอคะ <laughs> แต่งตัวอยู่ อ่ะนำโชคแต่งตัวอยู่ สองพี่น้องนี่นอนแล้วนอนนะลูกเด้อพากันนอนกันเลย เศรษฐีสงสัยจะง่วงจัดเนี่ยไม่สนใจเลยเศรษฐี ที่ว่างนี้ก็นอนที่ประจำน้องเศรษฐีนะคะ ตรงเนี้ย <laughs> จริงๆที่ประจำของร่ำรวยจะอยู่ด้านบนนะคะ อ้าวน้องโชคได้ที่แล้วเหรอลูกโอเค โอเคนอนเลยที่ใครที่มัน <laughs> ได้ที่แล้วได้ที่แล้วเหรอลูก ได้ที่แล้วที่ประจำที่เก่าของเศรษฐีนะสมัยก่อนเศรษฐีชอบนอนตรงนี้อะค่ะตอนที่เขา ยังเล็กอยู่ เดี๋ยวนี้เศรษฐีไม่ค่อยแล้วดู ไม่ค่อยนอนตรงนั้นแล้วเดี๋ยวนี้นอนอ่างแล้วเดี๋ยวนี้ สองพี่น้อง อันนี้ก็ไม่ยอมนอนนะคะทุกคนดู ทำตาเล็กตาน้อยค่ะทุกคนยังหวงอยู่ ต้องให้เวลาน้องก่อน เหมือนตัวเองมาทีแรกไงวันแรกตัวเองมาโหตอนที่ร่ำรวยมาใหม่ๆโหยิ่งประมาณ 2-3 วันคือเป็นอาทิตย์ค่ะทุกคน กว่าเขาจะได้เล่นกับเพื่อนๆเขานอนไม่ได้เลยนะทุกคน เขาจะหลบมุมนอนเลยนะร่ำรวย ฝนไม่ได้ให้ออกนอกกรงเลยนะคะ ถ้าให้ออกนอกกรงเขาจะวิ่งหนีเลยค่ะ ดูนำโชคนำโชคเลือกมุมนี้เหรอลูก เลือกตรงนี้เหรอคะหนูเลือกตรงนี้เหรอลูกที่ของหนูเลยนะต่อไปโอเคไหมหนูไม่ต้องไปแย่งที่พี่เขาโอเคไหมคะ ที่ใครที่มันนะ <coughs> ดู เคยนอนที่ไหนเนี่ย ปกติร่ำรวยไม่ได้นอนตรงนี้นะคะทุกคนเขาไม่เคยนอนตรงนี้ค่ะถ้าตอนบ่ายๆเขาจะนอนด้านบนค่ะ เนี่ยเขาจะนอนด้านบนที่ประจำเขา ช่วงบ่ายๆเขาจะนอนตรงนั้นเลยค่ะ สงสัยจะยังไม่ชินกับน้อง ยังไม่ชินกับนำโชคใช่ไหมคะ ดูนำโชคทำความสะอาดใหญ่เลย แต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อนนะคะแม่แล้วลูก เลือกมุมนั้นเลยนะ เอาเป็นของมุมนำโชคเลยนะ โอเคไหมคะ นำโชคเอาเลยนะคะตรงนี้ที่ใครที่มันนะลูกเด้ออย่าแย่งกันเด้อ อย่าแย่งกันนะนำโชคเอาตรงนั้นแหละ เวลาเขาอยู่คนเดียวตรงหลังบ้านเขาขี้อ้อนมากเลยนะคะทุกคนแต่พอเขาไม่อยู่ในกรง ดื้อเหมือนกันกับ น้องๆไม่ค่อยให้จับค่ะทุกคน ให้จับยากรู้ความ แต่จะวิ่งออกอย่างเดียว เมื่อเช้าลองปล่อยดูวิ่งไปหลังบ้านเหมือนเดิม ดีจ้าเอกับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ก็ไล่เขาค่ะ ทั้งพี่ใหญ่พี่โก้อะไรอย่างเงี้ยหลังบ้าน แล้วก็มีแมวเยอะด้วยค่ะข้างหลัง แมวจรจัดเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ แต่ว่าพี่ใหญ่จะไม่ให้อยู่ ก็เลยสงสารเขาก็เลยเอาเขาเข้ามาเลี้ยงเนาะ มาอยู่ในกรง ตอนแรกว่าจะพอแค่ล็อตนี้แล้ว น้องเหมียว พอฝนไปไหนก็ลำบากไม่ค่อยได้ไปไหนเลยทุกคน ยังเป็นห่วงเขาอยู่เลยเนี่ย พอทำหมันทำฉีดวัคซีนเสร็จ ทีนี้ก็มากังวลเรื่องแมวจรตัวอื่นตัวใหญ่ๆตรงนี้กลัวเขาจะมากัดน้องๆ โอเค นอนนะลูกนะ ที่นอนหนูนะลูกนะ โอเคนอนจ้ะ ให้เด็กๆเขานอนเนาะ บ่ายแล้วค่ะทุกคน บ่ายโมงแล้ว นอนนะลูกนะ เจอกันใหม่5 โมงเย็นนะคะ อย่าห่วงน้องนะลูกนะ ร่ำรวยให้น้องอยู่ด้วยนะลูก พูดตลอดเวลาเลยค่ะทุกคน กล่อม พูดให้เขาชิน ว่าจะทำร้ายน้องนะ อยู่ด้วยกันนะลูกนะ อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ในกรณีของนำโชคเนี่ย เขาจะชิน เขาจะสนิทกันง่ายกว่านิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าเขาเคยเจอกันอยู่ ปกติเวลาที่ฝนปล่อยน้องๆ ไอ้พวกน้องมั่งมีเศรษฐีร่ำรวยอะไรเงี้ย เขาออกนอกกรงอะไรเงี้ย เขาก็จะวิ่งเล่นไปหลังบ้านบางที เขาก็จะเจอกันอยู่ปะหน้ากันอยู่นะคะทุกคน ก็มีแบบเขาอาจจะคุ้นๆกันนิดนึงนะคะทุกคน ก็เลยแบบง่ายหน่อยค่ะ ง่ายกว่ากรณีของไอ้อะไรนะ น้องร่ำรวย น้องร่ำรวยนี่จะใช้เวลานานค่ะ เป็นอาทิตย์กว่าเขาจะเล่นกับเพื่อนๆได้ นอนกันแล้ว อ่ะ แม่ไม่กวนละ ไม่ให้พวกหนูนอนแล้วนะ โอเคนะคะ เจอกันใหม่5 โมงนะคะ <laughs> โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงฝนจะอัปเดตบ่อยๆให้ทุกคนชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ